ในการตั้งวาล์วประกอบนะครับ หรือว่าเปลี่ยนซีลวาล์วอะไรนะ เวลาประกอบเราจะต้องตั้ง mark สูบสองนะครับ สูบสองก็คือ เลขสองแล้วก็ขีดแล้วก็ตัวทีนะครับ อันนี้คือสูบสอง จังหวะ mark นี่เนาะในการประกอบแคมไอดีไอเสียนะครับ อ่า แล้วก็นี้ตรงเนาะแล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่ง วิธีแยกนะครับว่าแคมไอดีหรือว่าแคมไอเสียนะครับ แคมไอดีนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะไม่มีร่องนะครับ แต่เวลาเป็นแคมไอเสียนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ร่องนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้เนาะ นี่นะครับ มันจะเป็น เสมอเรียบเลยนะครับ มันจะไม่มีร่องตรงกลางระหว่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือไอเสียนะครับ นี่นะครับ อ่ากล้องมันไม่โฟกัสเนาะ นี่คือไอเสียนะครับ มันจะเล็กนิดเดียวนะครับ ให้เราสังเกตดูดีๆ มีร่องคือไอเสีย ถ้าไม่มีคือ ไอ ดี นะครับ อ่า ดูแค่นี้เนาะ อ่า วิธีแยกแคมนะครับ เดี๋ยวใส่แคมกัน เมื่อเรายกแคมขึ้นใส่ปุ๊บนะครับ แล้วก็ต้องมาเช็คกันนะ ฝั่งไอเสียก็คือฝั่งท่อไอเสียนี่นะครับ ฝั่งท่อไอเสียก็ปุ๊บ ก็จะมี แคมไอเสียก็จะมีร่องนะครับ ตรงกลางตรงนี้เนาะ ร่องตรงนี้คือบ่งบอกว่าเป็นฝั่งไอเสียนะครับ ร่องตรงกลางนี้นะ แล้วก็ฝั่ง ไอ ดี ก็คือฝั่งคอท่อ ไอ ดี เนาะ เราก็ต้องมาเช็คว่ามีร่องไหม ไม่มีร่องก็คือถูกนะครับ นี่คือแคม ไอ ดี อันนี้คือแคมไอเสีย พอเช็คแคมถูกปุ๊บ แล้วก็มาดู mark นะครับ mark เนาะสำหรับรถรถ รถใหญ่นะครับ แคมก็ หลังจากที่แยกตัวไหน ไอ ดี ไอเสียเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี mark mark สี mark ไม่มีสีนะครับ แต่ละตัวสองตัวมีเหมือนกันเลย เราไม่ต้องไปสนใจที่ mark ไม่มีสีนะครับ ให้เราสนใจ mark ที่มีสีนะครับ mark ที่มีสีก็คือสังเกตครับว่า อี เอ็กซ์ นะครับ อยู่ฝั่งไอเสียนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะไม่มีตัวหนังสือนะครับ เอาฝั่งที่มีคำว่า อี เอ็กซ์ ไอเสียนะครับ หันมาท่อไอเสียนะครับ แล้วก็ฝั่ง ไอ ดี นะครับ E จะมีคำว่า I I N นะครับ ตรงนี้นะครับ หันท่อ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ เส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือสี่จุดเนี่ยครับ จะต้องเป็นเส้นตรงขนานกับฝาสูบตรงนี้นะครับ ต้องเป็นเส้นตรงขนานกันเนาะ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาเรามองมาหนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นเส้นตรงขนานกับฝาสูบตรงนี้เลยนะครับ ถ้าดูก็จะประมาณนี้นะ ตรงกันนะครับ อ่า เมื่อตรงกันอย่างนี้เสร็จ อันดับต่อไปนะครับ เช็คแคมไอดี แคมไอเสีย ตรงเนาะ ตรงเสร็จปุ๊บ ดู mark mark ตรงนะครับ mark ตรง แคมตรง ก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้สำคัญเลยครับ อย่ามองข้ามนะครับ ฝั่ง ไอ ดี นะครับ ฝั่ง ไอ ดี นะ แคม ไอ ดี นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ จะต้องชี้หงายขึ้นนะครับ หงายมานะครับ ลักษณะมุมอย่างนี้เนาะ ฝั่งไอเสียนะครับ มันจะหงายลงนะครับ นี่คือสองตัวหงายขึ้น สองตัวนะครับ ตัวสุดท้ายนี้ หงายลงนะครับ หงายขึ้นเนาะ หงายลงนะครับ พวกน้ำมันนะครับ อย่าให้ขาดเลยนะครับ นี่อันตรายมาก ชาร์ปนะครับ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่กับฝาชาร์ปไปด้วยพวกน้ำมันนะครับ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ อย่าให้ขาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่บูทนะครับ สองตัว สองตัว แล้วก็ใส่ฝาประกบนะครับ ฝาประกบก็อย่าลืมใส่น้ำมันด้วยนะครับ